ทรงสวยมากเมื่อกี้หน้าร้านก็เหมาไปอ่ะเหมาไปตัวเนี้ย นี่ จะเป็นทรงประมาณนี้เขาลองปุ๊บเอาลองปุ๊บเอาแล้วก็เอาเอาเอานะคะเขาจะเป็นแต่ละแต่ละแบบเขาจะมีสีเดียวเนาะแล้วก็จะเป็นแบบสีขี้ม้าสีกากีสีครีมสีน้ำตาลอ่อนอะไรประมาณนั้นเดี๋ยวฮุดาไฮไลท์สีให้ดูใกล้ๆอ่ะ นี่แล้วก็มีสีที่ฮุดาใส่ แล้วก็อีกสีหนึ่งตัวแรกเมื่อกี้เลยเห็นไหมแพลนสีให้ดู นี่เธอ มีสีขี้ม้าสีน้ำตาลสีกากี ก็สีครีม สีครีมเนี่ยจะว่างแค่ไซส์ เอส เอ็ม เนาะ ผ้าสวยมากผ้าสวยมากมันไม่ใช่งานทั่วไปที่เราได้กันทั่วไปเลยนะตัวนี้งานเกรดส่งญี่ปุ่นนะ น่ารัก มันไม่ใช่แค่น่ารักนั้นเวลาใส่มันอำพรางหุ่นแล้วมันดูดีนี่เธอ คือเวลาใส่เนี่ยมันจะประมาณนี้แล้วมันอำพรางหุ่นมากฉันอะตอนแรกๆฉันก็จะไม่ค่อยไม่อยากเอาเนาะพอฉันใส่ปุ๊บเฮ้ยทำไมฉันดูผอมฉันก็เลยเอาเหมือนกันรุ่นนี้นะคะมีกระเป๋าล้วงให้ มีกระดุมหน้าแล้วก็มีเชือกรูดผูกเอวได้นะคะ นะถ้าใครไม่รัดก็คือแกะออกได้เลยมีกระเป๋าล้วงให้ด้วยแล้วก็มีสีขี้ม้า เอส สาม สี่ เอ็ม สาม หก แอล สาม แปด มีกระเป๋าข้างไหม มีกระเป๋าข้างมีเข็มขัดมีกระดุมหน้าแล้วก็มีกระดุมแขนให้ทรงสวยมากที่รักหน้าหลังได้เลยผ้าเย็บต่อชิ้นจิบข้างหน้าหลังจิบข้างหน้าหลังให้ได้เลยเป็นสีขี้ม้านะคะเป็นสีขี้ม้าขับผิวใครอยากได้สีขับผิวคือสีขี้ม้าตัวนี้เลยตัวนี้งานขึ้นห้างเลยพี่หนูดา ทรงสวยแล้วก็ผ้าสวยหน้าร้านอ่ะเขาจะเล่นงาน งานผ้าสวยๆแบบนี้ที่รัก